เข้ามาเกี่ยวข้องไหมคะ
อย่างที่บอกค่ะตอบไม่ได้หมดเลยเพราะว่าเนื่องจาก คนที่มีอิทธิพลบางทีมันก็ใช่นักการเมืองที่ก็เป็นแค่ใครก็ได้ที่ มีบุญคุณ บางทีก็เป็นคนที่จ่ายเงินหรืออะไรประมาณอย่างนี้แต่ที่แน่ๆก็คือว่ามีคนนอกสำนวน ที่เข้ามายุ่งเกี่ยวแล้วก็
อืม แล้วก็สามารถควบคุมชั้นตำรวจได้
ใช่ค่ะ และควบคุมชั้นอัยการขั้นต้นด้วยค่ะ
อัยการ แสดงว่าต้องใหญ่พอสมควร
ใหญ่ค่ะ
ขนลุก
เพราะว่า ตลอดเวลาที่ทำมาเนี่ยทำงานมาเนี่ย อัยการก็เขาก็ให้แสดงบทบาทที่อิสระ แต่ในคดีนี้ท่านก็ไปตามกัน และคนที่มาหาคุยกับหมอเนี่ยมันคืออัยการที่อยู่เหนือกว่า เพียงแต่ว่าเขาไม่เข้าแทรกแซง เขาก็แทรกแซงโดยแบบนิดหน่อยก็คือว่าอ่ะแนะนำว่าให้เราทำรายงานเข้าไป สุดท้ายมันก็อยู่ที่ดุลพินิจเขาก็ไม่เอาเข้าอีกนะคะ
ค่ะ แล้วเหมือนเรื่องเหมือนเมื่อวานนี้คุณหมอก็ได้ดูใช่ไหมคะการจำลอง เราก็เห็นชัดมากเลยว่าจังหวะตอนที่มิสแกรนด์หรือว่านักแสดง
ได้ค่ะ
กระโดดลงอะค่ะเราจะเห็นว่านักแสดงเนี่ยเรียกว่า ไปอีกฝั่งหนึ่งนะส่วนเรือก็มุ่งไปด้านหน้า ก็คือยืนยันใช่ไหมคะว่า